สวัสดีครับเพื่อนๆและแฟนๆทาง Facebook ของมาลัยไฟเตอร์นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับผมอยากให้พวกคุณสมัครกันเข้ามาสมัครกันเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มาลัยไฟเตอร์เนี่ยนะครับเขาเปิดรับสมัครนักร้องนัดพิเศษกับโครงการสุขภาพดีเต็มที่ได้อย่างใจในวัย ห้าสิบ plus ครับเรารู้ดีครับว่าคนที่วัย ห้าสิบ plus เนี่ยนะครับมักจะถูกปิดกั้นเพราะว่าอยากจะทำอะไรที่เคยทำได้แต่ว่ามันไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วเราจึงอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนครับในวัย ห้าสิบ plus อยากให้คุณสมัครกันเข้ามานะครับมาเติมความสุขให้กับคุณมาโชว์ว่าสุขภาพของคุณยังแข็งแรงมาโชว์ความฟิตในรายการของเราด้วยลีลาของท่านและเสียงร้องสมัครกันมาได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้เราจะคัดเลือกสามคนสามคนนี้จะมาปะทะกันในรายการของเราคุณได้ออกทีวีด้วยนะเพราะฉะนั้นสมัครกันเข้ามาวิธีการง่ายๆครับถ่ายคลิปของตัวเองร้องเพลงโชว์ลีลาแล้วก็ส่งมาใน Facebook ของเราติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะมากมายอยากให้คุณสมัครและมาเจอกันในรายการมาลัยไฟเตอร์นะครับ เฮ้ย ฮัจจา
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมโพลิเดน เซนทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus.